ครับผมก็สวัสดีครับผมก็มาดูไม้โต๊ะเดิมนะ อันนี้เริ่มมีดอกกันนะครับผมไม้เหล่านี้จะเป็นไม้ที่ปล่อยโดยธรรมชาติ ให้ธรรมชาติดูแลเขา อันนี้ผมไม่ได้ใช้วิธีการเร่งการให้ปุ๋ยแต่อย่างใดนะผมจะใช้ตอที่ดูเก่าเก่าหน่อยนะ ตอที่มีตำหนินะเอามาสร้างงาน ตอเหล่านี้นี่อายุมากนะ อันนี้สามปีขึ้นไปนะครับผมตอเหล่านี้เป็นตอที่มีอายุค่อนข้างมาก แต่การเจริญเติบโตอาจจะดูช้าเพราะว่าอันนี้ตั้งใจให้ทำเป็นไม้ในลักษณะ ที่มีตอลีลาเป็นเอกลักษณ์ ก็ไม่ใช่ไม้ที่เร่งปุ๋ยให้โตไวให้สวยให้งาม ก็มาดูต้นนี้นะเรดดากอนต้นนี้ เรดดากอน มังกรแดงจะเป็นไม้ที่ออกฉัตรแบบนี้นะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะสำหรับเรดดากอน ก็โครงสร้างกิ่งประมาณนี้นะอันนี้ผมปล่อยกิ่งยาว หนอนค่อนข้างเล่นงานเรื่องดอก ก็เป็นไม้ที่ปล่อยโดยธรรมชาติไม่มีการใส่ยาสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ไข่หนอนก็จะเต็มไปหมดแบบนี้ ตอนนี้รวมส่งอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะ รวมส่งทั้งหมดอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาท ก็ผมคิดค่าต้นไม้สองร้อย ค่ากล่องค่าส่งก็น่าจะร้อยขึ้นนั่นแหละ ก็สามร้อยยี่สิบบาทเรดดากอน ส่วนไม้ชุดนี้อันนี้ ดูตอ อันนี้มีความสมบูรณ์ ความเก่านะความเก่า ไม้เราดูให้สวยต้องดูความเก่าของไม้ด้วยมีเอกลักษณ์ของเขา ก็ดูไม้ที่ดูเก่าๆกิ่งก็ประมาณนี้ก็ยังไม่โตมากเพราะว่าไม้ก็ ไม่ได้เร่งปุ๋ยเร่งอะไร ดอกบางบางแบบนะอันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะถ้าไม้ที่ผสมขึ้นในบ้านก็จะมี บางบางสายพันธุ์เป็นไม้เก่าแก่ที่ที่มีสวนสวนที่ทำให้ชมนะ จะเป็นรุ่นพี่ที่ทำแล้วก็จะส่งกิ่งพันธุ์มาให้ผม ก็ส่งมาให้ผมไว้เสียบทำงานนั่นแหละ ก็มีตัวนี้ด้วยดอกสวยนะ ดอกใหญ่อันนี้ดอกใหญ่นะดอกสวย อันนี้กิ่งโครงสร้างสมบูรณ์ มีกิ่งตัวเดิมเอาไว้ให้เอาไว้ทำพุ่ม ตัวนี้ก็มีกิ่งตัวเดิมเอาไว้ให้ทำพุ่ม เป็นดอกธรรมดา ก็ชุดนี้สี่ต้นนะ อันนี้รากสวยนะเป็นดูความเก่าแก่นะ มีเอกลักษณ์ในตัวเองทั้งสี่ต้นอันนี้เป็นแหวนเพชร สี่ต้นนี้นะครับผมราคาจะแพงหน่อย อันนี้สี่ร้อยสี่สิบบาทนะรวมส่งสี่ต้นนี้สี่ร้อยสี่สิบบาท กำลังเริ่มออกดอกกันผมจะเก็บเอาไม้เก่าๆนะดูเก่าๆเอามาทำ เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้เก่าๆให้มีความเก่าดูมีความคลาสสิกอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ด้วย แต่โครงสร้างกิ่งยังไม่สมบูรณ์ยังใช้ไม่ได้หรอกกิ่งยังเล็กอยู่แต่ว่า ไม้เหล่านี้เวลาผ่านไป ก็จะได้ มีความโตแล้วก็สมบูรณ์สวยในเอกลักษณ์ของเขา ไม่ใช่ไม้เร่งปุ๋ยเร่งให้โตไวเร่งให้งามนะเป็นไม้ที่ปล่อยธรรมชาติค่อยๆเลี้ยงไป เน้นความ ทนทานนะ เน้นความ เป็นเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากมาย ก็แวะมาพูดคุยประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผม ฝั่งนั้นก็ออกดอกกันเยอะอยู่นะ ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ